ตอนนี้ประตูปิดแล้วนะครับ หลังจากที่ระบบขัดข้องนานกว่า สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้รถออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมจอ ดี อาร์ เอ็ม กันนะครับ นี่นะครับ เป็นเสียงคุณรัตเก้าอมรดิตนะครับสำหรับเสียงประกาศ นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ
นี่คือข้างหน้าเราคือสถานีเจริญนครนะครับ เป็น
ข้างหน้าสถานีเจริญนคร ด้านซ้ายเป็นไอคอนสยามเฟสหนึ่งนะครับ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นไอคอนสยามเฟสสองนะครับ อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ นี่นะครับ ก็ยังยังไม่นิ่งยังไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรนะครับ ก็จะมีแบบ กระตุกบ้างอู้ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สถานีเจริญนครนะครับ ผู้โดยสารนี่ครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผู้โดยสารแน่นมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัว ดี อาร์ เอ็ม ชื่อสถานีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ครับ
พี่ครับเมื่อกี้เบอร์อะไร
นี่นะครับ
にふんぐらいで到着したんじゃないでしょうか。
รู้สึกว่า รถไฟฟ้าสายสีทองเสียงเตือนปิดประตูของขบวนรถจะไม่มีนะครับ จะต้องใช้วิธีฟังจากประตูกั้นชานชาลาแทนนะครับ นี่นะครับ
いっぷんはんぐらいで一駅、えー、到着したと思います。
นี่นะครับ
ทางทางสายประกาศว่าตอนนี้ทางรถจะต้องใช้ลายเดียวในการวิ่งนะครับเนื่องจากตอนนี้ลายฝั่งตรงข้ามเกิดเหตุขัดข้อง ถ้าต่อไปนี้รถสามารถวิ่งได้แค่ไปกลับแค่ลายฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ
นี่ครับประตูปิดแล้วนะครับ ขอขออภัยนะครับ เสียงเตือนปิดประตูของขบวนรถก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงประกาศกรุงธนบุรีนะครับ ว่าส่วนของเชื่อมต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส นั้นจะประกาศแบบไหนนะครับ
全然スムーズじゃない。怖い怖い怖い。めっちゃ加速する。加速お借りしました。
โอ้โหโอ้โห
めちゃくちゃ笑ってる。
โอ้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 
本当に。
นี่นะครับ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 
これ
นี่นะครับ ข้างหน้าที่ผ่านไปนี้นะครับคือรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลมนะครับ
今日ですね、僕たちがこれ乗る一般開通する前に、
เพิ่งขบวนรถ
タイの首相が
ของสายสีลมที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไปสถานีสะพานตากสินนะครับ
乗ったということで、先ほどあのクルントンブリの駅の前に警察官がいっぱいいたんですが、ちょっとそのニュースの感想を聞いてみたいですね。今カーブのところ、めちゃくちゃ減速してます。
ตอนนี้นะครับรถก็ชะลอความเร็วนะครับเพราะว่า
直線の加速はめちゃくちゃ速いんですが、
เป็นโค้งแบบหักศอกนะครับองศาน้อยนะครับนี่ครับ
カーブ、びっくりするぐらい多分ゆっくり走ってますね。
นี่ครับนี่ครับ
で、ここ直線、またここから多分加速するんじゃないでしょうか。
ตอนนี้ก็เข้าถนนกรุงธนบุรีส่วน
多分揺れると思います。
ทางลาดนะครับ นี่นะครับข้างหน้าเรานี้ก็จะเป็นสถานีกรุงธนบุรีนะครับ
なんかもうこんな短い期間だったら、もうあの、頑張ってモノレールとかね、モノレールじゃないです
นี่นะครับนี่นะครับโอ้ย
リニアカーとかにしてもよかったと思うんですけど、うわ、うわ、めっちゃ速い。
ขอเตือนตรงนี้เลยนะครับว่า ถ้าระบบทรงตัวคุณไม่ดี อย่ายืนเฉยๆนะครับจับราวได้ก็จะดีมากนะครับ
で、ここでまずすごい減速しました、これ。
เพราะว่าบางช่วงเนี่ยผมก็จะผมก็เกือบหงายท้องมาเหมือนกันนะ
減速すごい。で、これ、カーブするとき、めちゃくちゃ減速するでしょ。
นี่นะครับ
あ、ここはあんまりしない。
นี่นะครับ ตอนนี้ก็เข้า
でも揺れる、めちゃくちゃ。
อีก อีกไม่กี่โค้งนะก็จะถึงสถานีกรุงธนบุรีแล้วนะครับนี่ครับนี่ครับ
で、ここのカーブわかります？この エス字。これめっちゃいいです。
โอเคเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าสู่สถานีกรุงธนบุรีนะครับซึ่งจะเป็นสถานี
นี่นะครับ
ゆっくりだし、揺れるし。
เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า
นี่นะครับนี่นะครับ ตอนนี้นะครับเข้าโค้งแล้วนะครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นโรงซ่อมบำรุงด้วยนะครับผมตอนนี้
まあ、次の電車が。
ด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นสถานี
はい、ここが終点のクルントンブリ駅です。
สถานีที่มีสถาปัตยกรรมลูกผสมนะครับ
はい。横にビーティーエスもくっついてます。
ถามว่าลูกผสมอะไรนะครับ
で、下の道路が砂糖につながる道です。
ผสมที่ว่านี้ก็คือ
わー、人待ってますね、いっぱい。
ผสมระหว่างตัวสถานีกับ
うわ、
ศูนย์ซ่อมบำรุงเล็ก
なんでこんなとこで加速するの？
นะครับ
ส่วนตรงนี้ที่คุณเห็นมืดๆนี่ก็คือ Future Line ครับซึ่งเขาได้เกริ่นว่าอนาคตเกิดมีส่วนต่อขยายไปสุโนหรืออะไรอย่างนี้ก็จะใช้ตรง
ส่วนด้าน ซ้ายมือนี้นะครับคือ รถไฟฟ้าบีที เอสสายสีลมนะครับ
いっぱい撮ってる人います。
นี้ในการต่อขยายออกไปได้
ส่วนรางตรงนี้นะครับจะเป็น
行ってみましょうか。
ส่วนต่อขยายฝั่งใต้นะครับ นี่ครับด้านหน้าสถานีกรุงธนบุรีนะครับ
わあ、いっぱいいる。
นี่นะครับ
誰も手振ってくれないけど。
นี่นะครับ นี่นะครับคนมารอใช้บริการเต็มเลยนะครับนี่ครับ
เข้าชานชาลา
นี่ครับ
すごい待ってる。で、
ถือว่าแน่น
すいません、車内の電車もお付き合いください。
ใช้ได้เลยนะครับ
ตอนนี้รู้สึกเสียงไหมก็ไม่รู้สึกนะครับเพราะว่ารถรถลดความเร็วอย่างมาก
今から逆方向乗っていきます。逆方向乗ってもう一回交差。
ตอนนี้มาถึงสถานีปลายทางกรุงธนบุรีแล้วนะครับ นี่ครับ
これ
นี่นะครับ และนี่ และที่นี่คือสถานีกรุงธนบุรีของตัวรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ นี่นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยขบวนรถ เราจะสามารถขึ้นลงได้ที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่งก็คือฝั่งนี้นะครับ แต่เนื่องจากมีเหตุขัดข้องทางเทคนิคนะครับทำให้ มีความจำเป็นต้องใช้ชานชาลาที่สองเป็นการชั่วคราวนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง อีกทีนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรบกวนสมาชิกว่าเดี๋ยวเราจะไปพบกับส่วนต่อขยาย บี ที เอส คูคตกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้
ก็สำหรับสายสีทองส่วนชั้นชานชาลาวันนี้นะครับ ก็ ผมต้องขออนุญาตจบการไลฟ์สดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะไปสำรวจส่วนต่อขยาย วัดพระศรีมหาธาตุคูคตต่อนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ